เซอร์ไพรส์ หยาดทิพย์ประกาศข่าวดี ตั้งท้องแล้วเตรียมเป็นคุณแม่ ขอแสดงความยินดีกับดาราสาวหยาดทิพย์ที่ล่าสุดออกมาเผยผ่านโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว ยอมรับว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว ท่ามกลางกระแสข่าวลืออักษรย่อจากเพจดัง เรื่องว่าที่คุณแม่เร่งเคลียร์ถ่ายละคร เพราะท้องที่ใครๆก็ชี้เป้าเข้าใส่เธอ โดยหยาดทิพย์อธิบายว่า ประกาศข่าวดีตอนนี้หยาดจะได้เป็นคุณแม่แล้วค่ะ มาบอกข่าวที่น่ายินดีที่สุดที่จะได้เป็นคุณแม่แล้ว มีเจ้าตัวเล็กแล้ว เพิ่งได้รับการคอนเฟิร์มจากคุณหมอค่ะ กำหนดแต่งงานจะจัดขึ้นเดือนเมษายนนี้ แบบที่ตั้งใจกันไว้นานแล้ว หยาดขอขอบคุณทุกคำอวยพร และคำแสดงความยินดี จากทุกๆคนที่แสดงความยินดีกับหยาดเรื่องแต่งงานด้วยนะคะ ได้อ่านมาทั้งหมดทุกข้อความเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกลับไปเช่นกันค่ะ เพจต่างๆให้ความสนใจ ลงคำใบ้ต่างๆ ไม่ต้องลงให้คนเดาแล้วนะคะ เพราะไม่ได้ตั้งใจจะปกปิด แล้วรอให้โป๊เหมือนในข่าว ไม่ได้สั่งให้รีบปิดกล้อง เพราะละครเรื่องนี้เริ่มถ่ายมาตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้ว มีคิวเดือนที่จะออนแอร์แจ้งมาตั้งแต่แรก และหยาดได้แจ้งทางผู้จัดผู้กำกับเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่แรกผู้ใหญ่อยากถือเคล็ด รอครบ 3 เดือนก่อนค่อยบอก ตอนนี้ยังไม่ครบนะคะ แต่ก็ต้องออกมาบอกก่อน เพราะเห็นเขียนข่าวกันไปต่างๆนานา ก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจค่ะ การมีลูกเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆของหยาด และวันนี้ก็มีความสุขมากๆ ที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับคำอวยพรจากทุกคนนะคะ ซึ่งหลังจากเจ้าตัวโพสต์เรื่องราวดังกล่าวลงบนโลกออนไลน์ ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งแสดงความยินดีกับคุณแม่คนใหม่กันเป็นจำนวนมาก